ลักษณะของ แขน นะครับเห็นไหมครับก็มีขนาด เรียวเล็กนะครับ ก็มีลักษณะเท่ากันทั้งสองข้างนะครับส่วนนี้นะครับในส่วนของมือนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกับก้ามปูนะครับตรงส่วนนี้ นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่มีความสำคัญนะครับในส่วนมือนะครับ ในส่วนของ บริเวณ ผ้าอาสนะนะครับตรงส่วนนี้นะครับก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ในแต่ละพิมพ์นะครับก็จะมีเส้นอาสนะด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ มาดูอีก ข้างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าก็จะมีในส่วนที่ต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ก็หลักๆก็จะมีคล้ายกันนะครับ